ทุกคน Good morning ที่วอริล่าทุกคน จริงๆจะมีเป็ดฝูงหนึ่งน่ารักมาก เป็ดตัวเล็กๆกันนะครับ แต่ว่าเป็นพันธุ์ที่น่ารักทุกคน นี่ฮะบรรยากาศเช้าๆกำลังสดใสทุกคน จะเป็นร้านอาหารด้วยนะครับ โรงแรมอยู่ข้างล่างนะครับ ร้านอาหารใครทานอาหารเช้า ก็ลงมาข้างล่างเลยนะครับ นี่ฮะเข้าได้สองทางเลยนะครับทุกคน น่าทานมากเลยทุกคน อาหารเช้า เป็นเซตนะครับ ที่นี่จะเป็นเซตๆนะครับ นี่ทุกคนจะมีเมนูของร้านอาหารโรงแรมนะครับ นี่ใครมาแล้วแน่นอนของแซ่บๆตามสั่งนะครับทุกคนมักกะโรนีพาสต้าสปาเกตตี้สเต็กมีหมดเลย พิซซ่าอาหารไทยก็มีต้มแกงมีหมดฮะ น้ำดื่มทั้งเมนูแบบกาแฟแอลกอฮอล์ non แอลกอฮอล์ non coffee อะไรเงี้ยมีหมดเบียร์ค็อกเทลทุกคน เลิศนะฮะอาเป็ดยังไม่มาจริงๆจะมีเป็ดน่ารักอยู่ตรงนี้ทุกคนจ๋า นี่ครับ ฝนจะลงเม็ดนะครับทุกคนเดี๋ยวเรา เข้าไปในห้องเดี๋ยวเรามาดูเป็ดก่อนทุกคนเราเห็นเป็ดไกลๆอยู่ตรงนี้มีเป็ด นะครับ นี่ ที่นั่งตรงนี้นั่งได้หมดเลยนะครับทุกคน นี่เป็ดน่ารักเดี๋ยวเขาจะปล่อยออกไปเล่นน้ำที่สระเมื่อกี้ มีทั้งหมด 6 ตัวทุกคน ชื่ออะไรกันบ้างครับ น่ารักนะครับ น่ารักมากตัวเล็กๆสมส่วน นะฮะ วาริล่าโฮเทล ใครจะเรียกชื่อผิดนึกถึงคำว่าวอเอาไว้ทุกคนแล้วก็รีล่า วอริลา วาริลารีสอร์ททุกคน เป็นแนว คล้ายๆกับบูติกโรงแรมนะฮะเป็นโรงแรมไม่ใช่รีสอร์ทนะทุกคนเดี๋ยวจะเรียกผิดวาริลาโฮเทลขอโทษนะคะเมื่อกี้เรียกว่าเป็นรีสอร์ทจริงๆแล้วเนี่ย ความเป็นรีสอร์ทกับโรงแรมเนี่ยเหมือนกันแหละนะฮะแล้วแต่จะใช้เรียกใช่ไหมคะ แต่อาจจะมีกฎกติกาของการจัดตั้ง นะฮะ ที่อาจจะคล้ายหรือเหมือนกันไปนะครับไปแล้วเข้าห้องกันได้แล้ว นี่นะครับทุกคน บรรยากาศส่วนตัวสงบนะครับ เมนูเขาเยอะนะทุกคน